สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มากันในคลิปสั้นๆ วันนี้เราจะมาดูวิธีการ <coughs> ทำให้ talk back ของเราเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า talk back ของใครที่มาจาก Google Play Store จะทำได้ไหม แต่ว่า talk back ของ Samsung ที่มาจาก Galaxy Store ทำได้นะคะ
หยุดชั่วคราวปุ่ม
อันนี้เราก็ไปเปิดมาแล้ว
หยุดชั่วคราว
แต่เราจะมา
ขนาดไฟล์เสียงขณะนี้1.0หยุดปุ่ม
แต่เราจะมาดูวิธีการเปิดกันนะคะสำหรับใครที่ใช้ Samsung ว่าวิธีการมันทำยังไง ถ้าหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้ก็ตอนแรกก็เข้าไปที่การนะคะ talk back ค่ะ
เมนู การตั้งค่า Talk back การตั้งค่า talk back การตั้งค่า talk back หาตำแหน่งขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าการตั้งค่าขั้นสูง
เปิด talk back การตั้งค่าขั้นสูง หาตำแหน่งขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วก็ปัดไปหาคำว่า
ป้ายกำกับที่กำหนด การพิมพ์โดยแตะแอนพิมพ์รัด6จาก9การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์7จาก9
เข้ามาตรงนี้นะคะ การตั้งค่าสำหรับ
การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์หาตำแหน่งขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
นักพัฒนาซอฟต์แวร์
ระดับของแสดงทุนเสียงผู้ที่จดจำลดความล่าช้าของเปิดใช้การลดความล่าช้าของการประกาศหน้าต่างเปิดใช้งานอยู่สวิตช์4จาก8
นี่แล้วก็มาหาตรงคำว่า
ลดความล่าช้าของการประกาศหน้าต่างเปิดใช้งานอยู่สวิตช์4จาก8
ลดความล่าช้าของขนาดหน้าต่าง
ลดความล่าช้าของการประกาศหน้าต่างเปิดใช้งานอยู่สวิตช์4จาก8
ลดการล่าช้าของการประกาศหน้าต่างนะคะ ก็ให้เปิดไว้
เปิดใช้การแก้ไขข้อบกพร่องของโหนด3ลดความล่าช้าของการประกาศหน้าต่างเปิดใช้งานอยู่สวิตช์4จาก8
โอเค เมื่อกี้ของเรามันก็ปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ไปกดเปิดมันไว้แล้ว โอเค วิธีการก็มีเท่านี้
กลับปุ่ม Hi ยักค่าหยุดปุ่ม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ